สบายดี สวัสดีค่ะ พี พี เอฟ ซี ทุกๆท่านจ้า ทุกคนจ้าหลังจากที่ห่างหายจากการทำคลิปมาเนาะทุกคนค่ะเนาะ กะคือเว้าเลยทุกคนเนาะ แบบว่าออนก็มีความแบบว่า ความเมื่อยเฮ็ดงานแหน่ แล้วก็ความแบบว่ามีมีความคิดหั้นนะ อิหยังบางอย่างเนาะ แต่ว่ามื้อนี้นะทุกคน อ่า กลับมาเฮ็ดคลิปคือเก่าคือเดิมแล้วจ้าเนาะ คิดฮอดทุกคนเด้อจ้าเนาะ ทุกคนบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อหลายวัน อะ มื้อนี้ทุกคนก็จะมาอัปเดตการไปตลาดนัดบางแคเนาะ แต่ว่าออนนะเคยไปแล้วเมื่อยเนาะ เริ่มแบบว่า เริ่มเมื่อยหั้นนะ ไปแบบเลาะๆๆๆแบบเป็นคนมักเลาะอะนะทุกคน ก็เลยเมื่อย แต่พอบัดนี้ออนก็เลยให้แฟนไปคนเดียวซะ ตัดสินใจว่าเอ้ย ต่อจากนี้ไปก็คือแบบสั่งอิหยังที่อยากได้เนาะ แล้วก็ให้แฟนไปเอานะ เพราะว่าแฟนเพิ่นก็เออบ่อยากให้ไปนำคนเดียว เมื่อย นี่เนาะทุกคน นี่แฟนเพิ่นก็ไปมา นี่ทุกคนสั่งเนาะ เนื้อเนาะทุกคน เพิ่นอยากกินส้มเนื้อหั้นนะ เพิ่นแบบว่ามักซื้อแบบตอนน้อยๆ ซาวบาทน้อยเดียว ออนว่าซื้อมาเดี๋ยวออนจะเฮ็ดส้มให้กินเนาะ เพิ่นก็เลยซื้อมาได้เนื้อเนาะทุกคน แล้วก็ได้ อันนี้อุ้ยได้กบอยู่แล้ว <laughs> ได้กบ ใบตองเนาะ ไว้เฮ็ดส้มเนื้อส้มหมูหยังของ คิดเห็นขนมเด้เนาะ สั่งเพิ่นเพิ่นก็ได้ตามมันน่ะได้ล่ะ แล้วก็ต้นหอมผักชีเนาะ ได้ แล้วก็อิหยัง อื้อ หมากพริกจักบาทเด้ คือสิสิบห้าบาทได้ แล้วก็ได้หมากพริกนำเนาะคน หลายแฮงอะเด้ อ่ะ หม้อยานี่ก็กบ อ๋อ อันนี้ปลา อันนี้ปลาดุกจ้ะทุกคนเนาะ ได้ปลาดุกมา อ้อลืมบอกว่าบ่ต้อง บ่ต้องให้เขาสับเนาะ เพราะว่าบางครั้งก็อยากกินป่นกินหยังมันหั้นนะ แล้วก็ได้กะหล่ำมาเนาะหัวหนึ่ง บอกว่าเอาหัวหนึ่งก็เอาหัวหนึ่งอันนี้แฟน แล้วก็อิหยังอัน ได้กระดูกหมู กระดูกหมูแบบใดล่ะ ได้กระดูกหมู คือกิโลถูกนะ เบิ่ง เบิ่งทรงอันกระดูกหมู เพราะว่าบ่แม่นอ้อนไปเอง โอ้ย มื้อนี้ได้เพิ่น แต่ก็ได้ของโปรดเพิ่นนำเนาะ ก็คือหัวปลาช่อนนั่นเองจ้ะทุกคนจ้ะ เอามาหมกหม้อเพิ่นมักแฮงแฮงเนาะแฟนออน แต่ว่าออนน่ะถามว่ากินหยังก็กินได้เบิดเนาะ บ่ได้เลือกหั้นนะ เฮ็ดกินเองก็ดีคือกันเนาะ แล้วก็ได้อิหยัง ได้ปลาทูมาเนาะ นี่ แล้วก็ได้กระเทียมมา เก้าบาท แล้วก็ได้อิหยังอีก ได้หนังหมู อ๋อ แม่นแหละ สิเฮ็ด สิเฮ็ดส้มหมู ได้หนังหมูมา แล้วก็ได้เนื้อหมูมา จะได้เฮ็ดส้ม แล้วก็ได้ยานวดมา <laughs> มักปวดหั้นปวดนี่นะแฟนออนเนาะ ได้ยานวดของพม่ามา คล้ายๆเฮ็ดลิ้นจืออิหยังประมาณนี้ เพิ่นว่าเพิ่น เพิ่นนวดแล้วเพิ่นมีแรงว่านะเนาะ เพิ่นก็เลย ทีแรกแต่ก่อนน่ะฝากให้ ฝากให้คนรู้จักเขาซื้อมาให้เนาะ แต่พอบัดนี้เพิ่นไปตลาดเองแล้วเพิ่นเห็นเพิ่นก็เลยได้ซื้อมา สงสัยสิพ้อคน พ้อคนรู้จักในโรงงานนั่นแหละเนาะ ก็เลยถามเขาว่าเออไปซื้ออยู่ไสเนาะ เขาก็เลยอาจจะแนะนำนะ คิดว่านะ อันนี้ อันนี้ออนคิดว่าแฟนนะ สรุปก็ได้ส่ำนี้เนาะ ได้หมู ได้กบ ได้หัวปลาช่อน ได้หนังหมู ได้ปลา อ่า ปลาดุกมา แล้วก็ได้กบมา แล้วก็ได้เนื้อมา แล้วก็ได้ปลาทูมา โอ้ แล้วก็ได้หลายอย่าง แล้วก็กระดูกหมู โอ้ ก็หลายอย่างเติบเดะล่ะ ไปผู้เดียวแล้วเมื่อยนี่แหละทุกคนเนาะ การกิน แต่ที่จริงอ่ะ คันว่ามีโอก็จะกิน ก็จะกินมากกว่านี้ได้ทุกคนเนาะ ถ้าว่าออนมีโอนะ ออนก็จะกินมากกว่านี้ บางครั้งก็ยามอันนั้น คือออนกินมาม่าตอนนั้นเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณ พี พี เอฟ ซี หลายๆเด้อเนาะ ตอนนั้นออน ออนก็แบบไป ไปกินมาม่าแบบสะเอี้ยอยากแรงอะนะ แต่ว่ากินบ่เบิดดอกมาม่าปลากระป๋อง อ่า มาม่าอันนั้นนะ มาม่ากระป๋องอะทุกคน ออนอยากแบบส้มๆอิหยังประมาณนี้ ก็เลย ก็เลยได้กินแหละ พอบัดนี้ อ่า ก็จะมี เอฟ ซี หลายคนบอกว่า อุ๊ย กินมาม่าบ่ดีได๋ออน บ่ดีต่อน้องในท้องได๋ อิหยังประมาณนี้เนาะ ออนก็เลย อ๋อ เดี๋ยวต่อไปจะพยายามสิบ่กิน เพราะว่ามันอาจจะมีผลเสียมากกว่าเนาะ ก็เลยสิ เฮ้ย สิบ่กินแล้วบัดนี้สิกินอย่างอื่นแทน สิกิน เอาง่ายคือมักเฮ็ดกับข้าวกินเองนั่นแหละ บ่ว่าจะเป็นผัดผักบุ้งเนาะ กุ้ง หรือว่าไข่ดาว ไข่เจียว อิหยังประมาณนี้ หรือว่าผัดถั่วงอกใส่เต้าหู้ อิหยังประมาณนี้ ออน ออนมักแบบอาหารแบบง่ายๆธรรมดาเนาะ แต่ว่าคันคันให้ออนกินคนเดียวนะ แต่ว่าถ้ากินกับแฟนกับน้องๆก็เออกินข้าวเหนียว เฮ็ดป่นกบ เฮ็ดอ่อมกบ อิหยังไปเฮ็ดไปก็เว้าง่ายก็คือ ส่วนมากมีแต่ต้มมีแต่แกงอะทุกคน บ่ค่อยได้ว่าทอด แต่ถามว่ามีทอดบ่ก็มีแหน่ บางครั้งอาจจะอยากทอดเนื้อแดดเดียวอิหยังประมาณเนื้อแดดเดียวก็เฮ็ดเองเนาะทุกคน ออนก็คือเฮ็ดเองเบิด บ่ได้ บ่ได้ว่าซื้อเนื้อแดดเดียวจากไส คือซื้อเนื้อมาแล้วก็เฮ็ดแดดเดียวเอานะ <laughs> หั้นแหละทุกคนเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะ การกิน การกินการอยู่เนาะ ก็บ่ได้สิว่ากินหรูหราหรือบ่ได้สิว่ากินมากมายเนาะ ก็กินส่ำแบบว่า กินส่ำอิ่มและอยู่ และช่วงนะ ตอนนี้ออนบอกเลยว่าท้องอืดแบบท้องอืดตลอดเลย อาจจะเป็นอาการคนท้องอะไรเนาะ ท้องอืดตลอด <laughs> งงเลยถามว่ากิน บางครั้งก็จนบ่อยากเข้า แต่ก็กินได้ยามแบบนำน้องนำแฟนเนาะ ที่เขาแบบกินหั้นนะ ก็เลยเออกินได้นำเขา ถ้าเว้าง่ายก็คือมีหมู่กินนั่นแหละ <laughs> ก็เลยกินได้นำเขาแหน่ นี่แหละเนาะ ใบตองจักจักเบิดจักจักเบิดเท่าใดให้เพิ่น ให้เงินเพิ่นนั่นเลย ได้ใบตองมาเดี๋ยวสิเอาไปตากเฮ็ดส้มเนื้อส้มหมูแฟนมักคือหยัง ออนก็มักคือกันคันออนเฮ็ดเองเนาะ แต่ซื้อกินก็เว้าง่ายคือมันบ่อิ่มอะนะ <laughs> มันบ่อิ่มมันได้น้อยเดียวก็แม่นแหล้วเนาะ เขาขายเขาก็ขายเอากำไรเนาะทุกคน นี่แหละก็จะประมาณนี้แหละเนาะทุกคน มื้อนี้ก็ให้แฟนไปก็ได้ตามใจ ก็จะตีนิดนึงเนื่องจากว่าได้กระดูกหมูแบบมีแต่กระดูกอีหลีนะ ที่จริงอะจะเอาซี่โครงอ่าซี่โครงของมันน่ะ ที่เขาที่เขาแขวนไว้โลละร้อยยี่สิบห้านั่นล่ะ ลืมบอกเพิ่น แต่บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวเดี๋ยวไปบอกเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นสิเครียด <laughs> เพิ่นกำลังไปคนเดียวมื้อมื้อมื้อเดียวเองนี่นะเนาะ มื้อต่อไปก็อาจจะให้เพิ่นไปเรื่อยๆหั้นแหละ สั่งเพิ่นนะซื้ออิหยังก็อาจจะให้สลับไปกับน้องออนนำแหละเนาะ ให้ไปคนเดียวนะมันจั่งบ่เสียค่ารถหลาย ออนก็เว้าง่ายคือสิเซาสิงดไปตลาดนั่นแหละ เพราะว่าเมื่อย ไปมาแบบไปมาแล้วเมื่อยเมื่อยเลยทุกคนแบบเมื่อยเลยแบบเพลียเลยแบบโอ้ยอิหยังประมาณนี้ อยากกินแบบเป๊ปซี่ใส่น้ำแข็งโลดนะเวลาเมื่อยเมื่อยมาประมาณนั้นเลยอาการ ถามว่ากินบ่ก็กินแอบกินน้อยหนึ่งนะทุกคนกินพอมีแรงแล้วก็เซาเนาะเพราะว่าแฟนก็เฮ้ยอย่าสู่กินได้อิหยังประมาณนี้ ประมาณนั้นแหละเนาะทุกคน ห่างหายไปก็อาจจะกลับมาเฮ็ดคลิปคือเก่าคือเดิมแหละนะ แต่ก็ท่าเบิ่งเนาะว่าบางครั้งก็ตามบางครั้งก็บางครั้งก็เมื่อยอะนะ คือที่ผ่านมาเนาะก็เห็นก็ออนก็บอกพี่ๆ เอฟ ซี ตลอดว่าบางครั้งก็เมื่อย บางครั้งก็อาจจะบ่ได้ลงคลิปเด้อจ้ะ ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะเนาะ ช่วงสองเดือนหลังมานี้เนาะ ตั้งแต่ตัวเองรู้ว่าแบบโอ้เริ่มแบบขี้คร้านแล้วก็เริ่มเมื่อยๆมีแต่อยากนอน และก็ช่วงนี้ก็มีโอทุกวันเนาะ จันทร์ถึงศุกร์เนาะ แต่ก็อยากให้มีอีก เพราะว่าเดี๋ยวโรงงานก็จะหยุดสงกรานต์แล้วเนาะ ก็อยากให้มี เพราะจะเพราะว่าจะได้มีเงินนั่นเองเนาะ <laughs> หน้าตาก็สิสดสิสดแบบนี้เด้อเนาะ เพราะว่ากำลังอาบน้ำเนาะ กำลังอาบน้ำอิหยังแล้ว เมี้ยนห้องเมี้ยนหยังแล้วท่าแฟน เพราะว่าเพิ่นไปตลาดผู้เดียว ย้านเพิ่นซื้อมาบ่ถูกใจ มื้อนี้ก็ได้ถูกใจเนาะ พ่อบ้านเพิ่นก็ได้มาตามที่สั่งเป๊ะๆเนาะ จักหน่อยอาจจะผิดพลาดจักหน่อย แต่ก็สิบ่บอกเพิ่นดอกเนาะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อบ้านเพิ่นน้อยใจนะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเพิ่นสิบ่ไปอีก เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเพิ่นจะบ่ไปอีกโอเคเนาะจ้าคลิปนี้เนาะอ้อนกะต้องขอลาไปเพียงเท่านี้เด้อจ้าอ้อนก็ต้องขอขอบคุณ พี พี เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อจ้าที่รับชมรับฟังและคอยกดไลค์กดแชร์และก็คอยเป็นกำลังใจ